มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมากๆเลยค่ะ อยากให้เชื่อใจว่าพวกเรา ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่ายๆ เราอาจจะมาถึงจุดที่เรา ตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้ ตัวหนูก็อยากจะ ให้เกียรติความรัก 10 ปีที่สวยงามของหนูมากๆอะค่ะ เป็นการตัดสินใจ ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต มันไม่ใช่การตัดสินใจของปรางคนเดียวค่ะ เป็นการตัดสินใจร่วมกันค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกัน
นานหรือยัง
จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณ2 เดือนได้แล้วค่ะ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรอะคะ
คือ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ มันมี detail ค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียด มีอะไรหลายๆอย่างให้พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกันทบทวน ในจุดประสงค์อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ จริงๆหนูเองก็ยอมรับค่ะว่าหนูก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากคนที่เป็นแฟนกันไปสู่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวมันมี detail ค่อนข้างเยอะ หนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันใหม่ จริงๆฟางเส้นสุดท้ายแบบที่ในข่าวอะไรมันไม่มีหรอกค่ะ คือเราใช้ชีวิตกันมานานค่ะ เรารู้จักกันค่อนข้างดีอยู่แล้ว เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นแฟนที่ดีต่อกันมาเสมอ เพียงแต่ว่า หนูเองก็ไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นข้อๆได้ขนาดนั้นนะคะ หนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนูด้วยว่าความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อน แล้วก็ มันไม่สามารถแบบข้อ1ข้อ2แบบนี้ได้หรอกค่ะ แล้วหนูก็หวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจหนู ยังไงดี มันเป็นเรื่องยากสำหรับหนูกับโต้งมากๆเลยค่ะ
ปรางใช้เหตุผลอะไรตอบตัวเองในการลดสถานะจากคนที่จะแต่งงานกันมากลายเป็นเพื่อนกัน
ใช้เหตุผลอะไรเหรอคะ โอ้ยมันมีหลายเหตุผลมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วอยากให้ เชื่อใจ หนูสองคนว่า หนูสองคนใช้เวลา คิดทบทวนมันอย่างหนักมากๆอะค่ะ ก่อนที่จะมาถึงวันที่เราตัดสินใจกัน อยากให้เชื่อใจว่าพวกเรา ไม่ได้ผ่านจุดนั้นมาง่ายๆ เราคิดวิเคราะห์ทุกอย่างมาเป็นอย่างดีกว่าจะมาถึงจุดที่เรา ตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบนี้จริงๆ10 ปีที่ผ่านมามีตลอดค่ะ การที่เราจะต้องปรับจูนกันบางว่าแฟนกันทุกคู่มีการปรับจูนกันเสมออยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ไหม แต่วันนี้หนูคงไม่สามารถลงรายละเอียด detail อย่างในข่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ค่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะตัวหนูก็อยากจะ ให้เกียรติความรัก10 ปีที่สวยงามของหนูมากๆอะค่ะ
จาก
มัน
อย่างก่อนหน้านี้ปาง
เป็น moment ที่สวยงามใช่ไหมปาง
มันเป็น moment ที่สวยงาม เกิดขึ้นจริงทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวค่ะ แม้วันนี้มันอาจจะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ดีของหนูกับโต้งนะคะ แต่ว่า พวกเราก็จะยัง เก็บมันไว้อย่างดี แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคอย support กันเสมอค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ปางเคยบอกว่าปางกับโต้งใช้ชีวิตกันคนละเวลา
ปาง
ค่ะ
ปัญหานั้นมันก็เป็นหนึ่งในปัญหาไหมคะ
หนูยอมรับว่าหนึ่งในนั้นก็เป็นหนึ่งในปัญหาค่ะ ยอมรับค่ะ
ปรางนะ
ซึ่งณตรงเนี้ยเราแก้ปัญหาเรื่องนี้กันไม่ได้ด้วย
นั่น
เรา
ใช้เวลา
พยายามถึงที่สุดแล้วเหมือนกันค่ะ
ปรางในการคุยกันสองคนนะแน่นอนใครเป็นคนเอ่ยปากก่อนว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องลดสถานะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่มีใครเริ่มก่อน ตลอดเวลาที่เรา อยู่ในความสัมพันธ์กันมาค่ะ ปรางกับโต้งจะเป็น feel ที่คุยกันอยู่เสมอ คุยกันแบบใช้เหตุผลมาโดยตลอดค่ะ ไม่มีง้องอนกันแบบในข่าวค่ะ
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ พวกหนูแบบโอ้โห อายุ 30 กันแล้วอะค่ะ เราคุยกันด้วยเหตุผลมาตลอด รวมถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะ เราก็ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งอย่างมากค่ะ
มันยากไหม10 ปีที่ผ่านมาแล้วแบบมา
ยากมากค่ะ ยากมากมากมากๆค่ะ เป็นการตัดสินใจ ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ของปรางคนเดียวนะคะ อันนี้ในส่วนของโต้งด้วย มันไม่ใช่การตัดสินใจของปรางคนเดียวค่ะ เป็นการตัดสินใจร่วมกัน ความรู้สึกวันนี้มันไม่ได้มีความโกรธงอนเสียใจหรืออะไรต่อกันนะคะ มันมีแต่ความเข้าใจ แล้วก็ หนูยอมรับว่ามันไม่ง่ายค่ะ
อย่างตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงครับแบบสภาพจิตใจปรางตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเออเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยณตอนนี้เลย
ปรางเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอเคไหม
อันนี้หนูก็ไม่โกหกค่ะ หนูก็จริงๆหนู ไม่ค่อยสบายอยู่แล้ว อย่างที่พี่ๆรู้ค่ะ ช่วงนี้อาการก็กลับมากำเริบเล็กน้อยจากความเครียดอะไรต่างๆ จากการที่เราต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่สภาพจิตใจหนูจริงๆมันผ่านมา2 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็ยังคงพยายามอยู่ค่ะ ที่จะ ให้ชีวิตกลับมา ปกติ หมายถึงว่ามีรอยยิ้มกลับมาได้ปกติ แล้วหนูก็ได้รับกำลังใจจากคนค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังอยากขอกำลังใจจากทุกๆคนอยู่ค่ะ
ปาง
รวมทั้งให้โต้งด้วยนะคะ
มันเป็นความ
อยากจะขอโทษจริงๆค่ะสำหรับคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ของโต้งกับปราง ระหว่างทางที่มันมีข่าวออกมาหนูเองรู้สึกแย่มากค่ะ ที่ไม่สามารถออกมาพูดป้องกันใครหลายๆคนได้ที่เขาต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือรบกวนชีวิตส่วนตัวหนูรู้สึกแย่จริงๆ แต่ว่าตอนนั้นหนูเองก็ยังต้องการเวลา ต้องการหมายถึงว่ารอโอกาสที่เหมาะสมอย่างเช่นวันนี้ที่จะได้เจอพี่ๆด้วยค่ะก็เลยเขาก็อาจจะต้องถูกรบกวนชีวิตไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยืนยันว่าบุคคลที่สามไม่มีแน่นอน
ไม่มีมือที่สาม
ไม่มีแน่นอนค่ะจริงๆไม่ได้มีการง้องอนอะไรกันหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าตรงนั้นก็ต้องเคารพในสิ่งที่เขาอยากจะโพสต์ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริงๆแต่ว่า
ค่ะ
ไม่มีการง้องอนกันค่ะ
ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเราได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
หลังจากลดสถานะลงเรายังคุยอยู่
คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
มีพูดคุยกันตลอดค่ะ
ไหม
อย่างปางเป็นห่วงเขาไหมครับเพราะว่าดูเหมือนเขาก็ยัง hurt อยู่พอสมควรเลยนะ
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงความรู้สึกเสมอค่ะ แล้วก็มีการพูดคุยกันอัปเดตกันอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเขาเองก็เป็นห่วงที่หนูไม่ค่อยสบายเหมือนกัน
แต่สำหรับคู่ปางมันก็ยังมีเหตุผลที่ว่าเมื่อ4
ฐานะเพื่อนของปาง
ปีที่แล้วที่เราเลิกกันเราก็กลับมา
มา
แต่คนก็เลยลุ้นว่ามันน่าจะแบบ
มันจะได้
จะมี
มีอะไร
ได้
โอกาสไหมที่จะ
เยียวยากันได้
ค่ะ
กลับไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะหนูก็ คิดถึงจุดนั้นเสมอเป็นส่วนหนึ่งในการ ตัดสินใจแต่ว่าหนูขอให้เชื่อใจค่ะหนูสองคน คุยกันละเอียดยิบย่อยมากแล้วจริงๆค่ะ
คือไม่มีโอกาสแล้วที่จะกลับ
ตัดโอกาสนั้นไปเลยเหรอปา
รอบนี้
หนูถ้าปัจจุบันนะคะหนูคิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ
แต่อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่รู้ค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็คือเราได้ตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นเรื่องของอนาคต
เขายังเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับปรางเสมอค่ะเพราะเรารู้จักกันมานานมากในระหว่างที่เคยเป็นแฟนกันมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีของปรางมาเสมอค่ะนอกจากจะต้องรักษากายที่ไม่สบายแล้วก็ในส่วนของใจก็ต้องรักษาก็พยายาม โฟกัสที่งานค่ะจริงๆช่วงนี้ก็งานเยอะค่ะแล้วก็ พยายาม พูดคุยกับอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นค่ะหนูคงต้องรักษา อาการไม่สบายของหนูให้ดีก่อนค่ะใจด้วยค่ะ
เออ
เพราะว่า หนูไม่รู้สิหนูว่าคนเรา ต้องรักตัวเองให้ได้มากๆก่อนอ่ะก่อนที่จะไปมอบความรักกลับไปมอบความรักให้ใครดีๆได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆ Khaosod สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ